อ่านะครับ เมื่อวานเราก็มาแล้ว รอบ หนึ่งรอบเพราะว่า ตอนเย็นๆมามาถึงตอนเย็นๆนะฮะ วันนี้ก็จะมาซ้ำอีกหนึ่งรอบในของนอตเตอร์ดัม เอ่อเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ย เราเข้าไปข้างล่างเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่าบอกว่าวิวข้างบนสวยมาก ทีนี้มาดูลำดับการต่อแถว นี่คือทางขึ้นนะฮะ ดูทางขึ้น โอ้โห เจ๋งมาก นะฮะ ดูแถวยาว เดี๋ยวผมจะไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะ ดูดูดูแถวนะฮะ ยาวมาก อ่า เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ ดู ถามว่ายาวขนาดไหน จะดูกัน แม่งเวลาเที่ยวมันเที่ยวกันจริงฮะ นู่น สุดนู่นเลยอ่ะ กับสะพาน <coughs> เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆ บรรยากาศ ข้างบน ก็สังเกตมันจะมีอีอีตัวอ่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ หน้าตาคล้ายๆ เหมือนหมา แล้วก็มีปีก นี่ต้องถามผู้รู้นะฮะ ดูไล่ไปเรื่อยๆ ดูซิจะเจอกรุ๊ปทัวร์ของเราหรือเปล่านะฮะ มีทั้งหมดนะครับ จีนไทยฝรั่ง แขก นิโก้ ยามา อ้าว เจอแล้วปะก่อน มีครับ ต่อแถวขึ้นเป็นรอบครับ ต่อแถวขึ้นเป็นรอบ ปะกรเซ็ง